ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Anime Adventure นะครับ แล้วก็อยู่กับอัปเดต สิบสอง นะครับผม ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวของ เดกุ นะครับผม แล้วก็ จะสอน Evo ด้วยนะว่าต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะได้เป็นร่าง Evo นะ เดี๋ยวไปดูของ Evo เลยแล้วกันนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง อ่า มาแล้ว ดูเลยว่าใช้อะไรบ้าง ก็เออรอโหลดมาหนึ่ง อันนี้นะครับใช้เป็น สามสิบหก อัน ก็คืออันนี้ต้องไปเก็บ ในด่าน Stage Legend ด่านที่ ด่านที่หนึ่งไม่ก็ด่านที่สี่นะครับ สามารถเก็บได้สองด่าน แล้วก็ด่านนี้ก็ สามารถเก็บได้ในด่านที่สองหรือว่าด่านที่ ด่านที่ห้านะครับผม อันนี้นะ แล้วก็อันนี้สามารถเก็บได้ด่านที่สามแล้วก็ด่านที่หกนะครับ ด่านที่หกเนี่ยจะได้จะมีโอกาสได้สองอันนี้ด้วยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Star Fruit เนี่ย Star Fruit ธรรมดาใช้สิบสองอัน สีน้ำเงินใช้สี่อัน สีแดงสามอัน แล้วก็สีเขียวสี่อัน แล้วก็ สีรุ้งอันหนึ่งนะครับ ก็ เป็นเพิ่ม damage มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย Smash อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างนี่แหละ ท่าใหม่ เป็นเหมือน Smash หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ประมาณนั้นนะครับ เอาไปเลยแล้วกัน เย็ดเค โคตรเท่ ไอ้สัส เท่จัด เท่จริง เท่จริง ก็ได้ Perfect Kill ได้อะไรมาแล้วกันนะ แล้วก็ได้ตัวของเดกุมา เป็นตัวกายภาพแล้วก็ตีสายฟ้า ก็ stat เริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น A บวก A บวกนะครับ ก็ ไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมไป ไปดูกันเลย ก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไป มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาลงฟาร์มไปก่อนเลย ลงฟาร์มไปก่อนเลยนะ อย่างนี้ ก็ วางขั้นแรกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ วางไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาเดี๋ยววางตังก่อนนะฮะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ ก็ตีขั้นแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับ ความเร็วการโจมตี หกจุด เอ้ย ห้าจุดหก วินะครับ แล้วก็ ระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ค่าอัพเนี่ยใช้ สองพัน นะครับ damage ก็จะเป็น หกพันหนึ่ง นะครับ ความเร็วการโจมตีลดลงมาเหลือ สี่จุดเจ็ด นะครับผม แล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีมานะครับ อัพไปเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวอัพฟาร์มก่อน เป็นเหมือนแบบเตะ เตะปะ เตะลงมา กระทืบลงมา เดี๋ยววางเป็นท่านไหนกันแอร์ก่อน ก็ขั้นต่อไปเนี่ยเป็น damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ความเร็วการโจมตีเป็น หกจุดหก วินะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น ยี่สิบหกจุดห้า นะครับผม เอาไปเลยแล้วกัน ใช้ สองพันห้าร้อย ครับ เหมือนจะตีฮิตเดียวด้วย ตีฮิตเดียว ฮิตเดียวอีกแล้ว เป็นอะไรกับฮิตเดียว เกมนี้ เป็นอะไรกับฮิตเดียว เป็นอะไรกับฮิตเดียวนี่ เดี๋ยวรอตังก่อนนะฮะ ก็อัพขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้ค่าอัพ สามพันห้าร้อย เยนนะครับ อัพไปเลยแล้วกัน ก็ขั้นต่อไปเนี่ยใช้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม เอ้ย ใช้ สี่พันห้าร้อย เยนนะครับผม แล้วก็ damage ก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ พูดผิดพูดผิด หมื่นหมื่นหมื่น แล้วก็ความเร็วการโจมในการโจมตีเนี่ยเท่าเดิมนะครับผม เป็นท่าเดิมไม่เปลี่ยนท่านะครับ แล้วก็เพิ่มระยะมานะครับ ใช้ สี่พันห้าร้อย อัพไปเลยแล้วกัน ต่อไปเป็นท่าใหม่แล้วขออัพฟาร์มก่อน ตีฮิตเดียวอะตีฮิตเดียวอีกแล้วอะ ทำไมต้องฮิตเดียว ทำไมต้องฮิตเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวางได้กี่ตัวนะครับ หนึ่งตัว ว่าเท่นะ เท่นะ โคตรเท่อะไม่ใช่เท่ธรรมดา โคตรเท่ เท่มากๆ เท่เวอร์อะ นี่วางได้สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ไม่ใช่ครับ วางได้สี่ตัวนะครับ ก็อัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ damage ก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ความเร็วการโจมตี หกจุดหก วิ ระยะการโจมตีเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ ใช้ค่าอัพ หกพัน นะครับผม อัพไปเลย เป็นอะไร Destroy Smash เหรอ เป็นท่าต่อยนะครับ Smash ท่า Smash เป็นท่า smash smash ต้ม ก็ถือว่าวงไม่ได้แย่นะ ไม่แย่เท่าไหร่ แล้วก็การตีแอร์นี่ ขอให้ตีแอร์นะ ไม่น่าจะตีนะ เหมือนคนในดิสบอกว่าไม่ตีนะครับ ก็อัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม เอ้ย ความเร็วการโจมตีเป็น หกจุดหนึ่ง วินะครับ ลดมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ damage ก็จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ และการโจมตีเนี่ยก็จะกลายเป็น สามสิบจุดเจ็ด นะครับผม อัพไปเลยแล้วกัน ก็ขั้นต่อไปเนี่ยเป็น แปดพัน แปดหมื่นสองพัน นะครับผม ความเร็วการโจมตี ห้าจุดหก วิ แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยกลายเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับผม อัพไปเลยใช้ เก้าพัน เยนนะครับผม อัพไปเลยแล้วกัน แล้วก็เหมือนจะเป็นท่าใหม่นะครับ ตี หนึ่งแสนนะครับ ใช้ค่าอัพ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวขออัพฟาร์มแล้วกัน อัพฟาร์มไปก่อน เป็นเหมือน smash หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะ น่าจะใช่ damage ก็จะเป็น หนึ่งแสน นะครับ ความเร็วการโจมตีเป็น หกจุดหก วินะครับผม แล้วก็แรงการโจมตีเนี่ยเป็น สามสิบหก นะครับ ใช้ค่าอัพ หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้า เอ้ย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม อัพไปเลย เป็นวงเดิมนะครับ แค่ เย็ด เย็ดขี้ โคตรเท่ โคตรเท่ เย็ดขี้ มันเหมือนท่าใน ในเวฟปะ ใช่ นี่ไง โอ้โห เฮ้ยเท่ว่ะ ตัวไม่เท่ว่ะ เย็ดเข้ โคตรเท่อะ เท่จริง เท่จริง damage ไม่สนแล้ว เท่อย่างเดียว ก็อัพขั้นต่อไปก็ damage ก็จะเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับผม ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม อัพไปเลยแล้วกัน ใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ น่าจะขั้นสุดท้าย อ่า ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ แสนสามหมื่น นะครับ ความเร็วการโจมตี หกจุดหก วิ แล้วก็ ไม่ตีแอร์นะครับผม แอร์เดินไปนู่นแล้ว แล้วก็ระยะการโจมตีก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะ มันไม่มีอะไรแล้วก็ ใช้เบจิต้าดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เท่แล้วกัน แต่ วงถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ วงแบบวงเนี่ยเป็นทรงกลวยเนี่ย เอ้ย เป็นทรงกระบอกเนี่ย มันเอาเท่อย่างเดียวมั้ง ตัวนี้ มันเท่นะ มันเท่มากเลยนะ ดูดิ เท่อะ เท่อะ เท่มาก จริงๆ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน เจอกันคลิปหน้า